I'm melting like strawberry ice cream, such a sweet daydream. Baby, you're my honeydew. Feel so electric with you. Tangerine sunset, you and me loving is everything that you do. Feel so electric with you. Ooh, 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 ooh.
เออ
Ooh, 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 ooh.
สวัสดี หลายคนเปิดเข้ามาคิดว่าอยู่ในตลาด เพราะว่ามีแบบเราเหล่าสาวๆผลไม้นั่งกันอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่านี่คือวง T-POP ที่ตอนนี้บอกเลยว่า โอ้โห ไม่ใช่แบบแค่ในไทย
ค่ะ
ในเกาหลี เห็นกระแสคน โอ้โห ชอบกันเยอะแยะ แนะนำตัวแบบชื่อวงหนูให้พี่ฟังหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะ พวกเรา MXFRUIT
I'm melting like strawberry ice cream, such a sweet daydream. Baby, you're my honeydew. Feel so electric with you.
เรื่องนะ เธอ มะม่วงหาวมะนาวโห เธอ
จริงน้องๆอ่ะถ้าดู MV แรกอ่ะจบด้วยการเอาผลไม้ไปปั่นเป็นน้ำปั่นดิฉันก็เลยแบบว่าแต่งตัวมาเข้ากับน้อง
เป็นแม่ค้าขายน้ำปั่น เอาไม่ใช่
ๆมากกว่านั้นเป็นน้ำเชื่อม
หวานหยดย้อย
เนี่ยนมชมพูมาก
แนะนำตัวทีละคนลูกสาว
สวัสดีค่ะ ชื่อมิเคล่าค่ะ
มิเคล่านี่เป็นผลไม้อะไรอ่ะ
เป็นแก้วมังกร
เฮ้ยแก้วมังกรแสดงว่า
ว้าไม่ยังไง
แก้วมังกรอ่ะลดไขมันแต่ถ้าสาวต้ารักจริงอ่ะต้องมีแคลล่า
ไปเอามาจากไหนอ่ะ
แต่งเมื่อกี้เลยนะ
แสดงว่าทั้งสี่คนจะมีคำขวัญประจำตัวเองถูกไหมวันนี้
มีจ้ามีจ้า
ก็คือที่นั่งเงียบๆเมื่อกี้คือนั่งจดอยู่ สวัสดีค่ะ knomjean ค่ะ หนูเป็นมังคุด
กินมังคุดต้องปอกเปลือกแต่ถ้ากะทิน้ำยาต้อง knomjean ได้
เลิศได้
แต่ว่าถ้าแบบโตขึ้นไปแบบเผ็ดๆก็น้ำยาป่า
สวัสดีค่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
เหมือนแบบนางเอกแบบ
ไปผ่านไปสองคนชมอ่ะ
แล้วว่าเดี๋ยวชมต่อใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวชมต่อ
โอเคสกาวเดือน
อินทผลัมค่ะ
มันมายังไงอ่ะ
มันแค่เท่เฉยแล้วมันก็ดูแบบนิ่มๆสุขุมนุ่มลึก คิดเอาเองไม่หนูคิดภาพเป็นอินทผลัมอบแห้งเหมือนกัน
เอาเหรอ
ใช่แต่เหมือนอินทผลัมสดมันเป็นสีเหลือง
เขาบอกว่าอินทผลัมมันช่วยขับถ่าย มันก็เลยขาวสะอาดสมดจดเหมือนกับชื่อสกาวเดือน ส่งต่อไปที่น้องคนนี้
โรซ่า
โรเซ่
โรเชล ถูกแล้ว
โรเชลค่ะเป็นเชอรี่
เชอรี่
อยากรู้จริงๆผลไม้ที่มาเป็นวงหนูเนี่ยเรามีสิทธิ์เลือกไหมตอน
ช่วยกันเลือก
อ๋อเลือกกันเองมันมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมที่แบบว่าไม่ได้เอามาใช้จริงตอนวงเดบิวต์อะไรเงี้ย
แล้วแต่คน
ไหนอยากรู้
เพื่อนที่เลือกให้เป็นพีชด้วยใช่ไหมตอนนั้นแล้วก็มีเลมอน
เหมือนเขาจะถามเลยว่าแบบแต่ละคนเห็น
เป็นฟอร์มเลยค่ะเป็น
เอาจริงเหรอ
เป็นแบบข้อสอบเลย
แล้วใครเป็นคนที่เริ่มว่าสกาวเดือนคืออินทผลัม เอาคิดเอง
อ๋อ
อ๋อก็คือช่วยกันเเลือก
เขาบอกว่าเนี่ยเชอรี่ทำให้ผิวพรรณดีแต่ถ้าอยากฟังเสียงดีๆก็ต้องโรเชล
That's right.
That's right. ส่งต่อให้
คนสุดท้าย
ลูกพี่ลูกน้องฉัน
oppapech นะคะ เป็นสับปะรดค่ะ
โอ้สับปะรด
คนศรีราชาปะเนี่ยสับปะรด
พี่สเกต
ศรีสะเกษเหรออ๋อทำไมถึงเป็นสับปะรดอะลูกสาว
อันนี้เพื่อนเลือกให้หมดเลยค่ะ
ข้างนอกเป็นแหนมเอ้ย น้ำข้างในเปิดออกมา Oh my god
โอ้
so สดใส
เออ
so juicy
ว้าว
so ฉ่ำแต่ข้างในก็จะแบบหวานเปรี้ยว you know เป็นคนละ
แล้วไม่หวานเปรี้ยวมันต้องหวานเปรี้ยว
เปรี้ยวหวานเปรี้ยว
เปรี้ยวฉ่ำสับปะรดอะเขามีวิตามินซีสูง แต่ถ้าอยากไฮไลท์สีสูง ก็ต้อง oppapech จ้า จบแล้ว
สงสารแม่อัพคนนี้
เลิศอ๋อวันนี้คือเพชรที่ติดที่ตาเธอมานี่คือเพื่อ oppapech
oppapech เลย ก็เลยหันมาก็โอ๊ะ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 
오빤 강남스타일.
MXFRUIT เกิดขึ้นมาได้ยังไงเริ่มแล้วฝึกกันมานานไหมกว่าจะได้เดบิวต์กี่เดือนหรือว่ายังไงบ้าง
3 ปีอะค่ะ
อุ้ยเยอะนะ
ตอนนั้นช่วง
โควิดเหรอ
ต้นโควิดเลย ตอนนั้นคือเข้ามาเป็นนักร้องเดี่ยว แล้วสักพักหนึ่งคือตอนนั้นเราทำ showcase ไปเรื่อยๆ ตอนนั้นยัง showcase เป็นเดี่ยว แต่เหมือนแบบพี่ยงเขาเห็นอะไรสักอย่าง
แล้วเขาแบบมีไม่แน่ใจไหมว่าจะมี 4 5 หรือ 6
เอาไม่
รอบนี้คือแน่ใจเลยว่ามี 5 คน โอเคนึก
7 8หรือเปล่า
เออนึกว่ารอบนี้จะมีแบบไม่แน่ใจว่าจะมี 4 5 6 แล้วมาเป็น 5 อะไรแบบนี้ เออ
ตอนนั้นพี่ยงก็แบบลองทำ showcase แบบกลุ่มบ้างดีกว่า อยากลองทำ girl group
แต่คือโรเชลคือมาแบบมาถึงตอนแรกคือเป็นแบบนักร้องเดี่ยวเลย
ทุกคนเป็นนักร้องเดี่ยวเลย
อ๋อ
เอาทั้ง 5 คนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราผู้หญิงกันแค่5คน
ใช่ใช่
อ๋อ
มันไม่ได้มีคำว่า girl group ใน plan เลยตอนแรกคือมาเป็นเดี่ยว
Yeah.
อ๋อเขาก็เรียกตัวมาตอนว่ามาให้เดี่ยว
เราอยู่ด้วยกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันอะเหมือนเขาแบบเห็นเรานั่งเมาส์มอยนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันเขาก็เลยแบบเห็น something from that
ว้าว
โอเค เข้าใจ feel ก็เลยกลายมาเป็น MXFRUIT อ๋อเพิ่งรู้เนี่ยว่าแต่ละคนมาจากแบบการ
ใช่
train แบบเป็นนักร้องเดี่ยวมาก่อนอะไรอย่างงี้3 ปีเลยเหรอลูก
ใช่
ประมาณเกือบๆค่ะ
โอ้เยอะมากนะ นานมากนะ
รวม1 ปีที่แทบจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเพราะว่าโควิด
อ๋อโควิด
ไม่
ก็จะมีส่งการบ้านแบบออนไลน์
ใช่ตอนนั้นเรา
showcase ออนไลน์
เราก็ยังแบบมีการฝึกการอะไรอย่างนี้อยู่
แล้วเราฝึกออนไลน์ก็คือฝึกแบบร้องเต้นอย่างเงี้ยเหรอ มีเล่นละครไหมเขามีแบบโปรเจกต์เล่นคุยด้วยอ๋อคุยเล่นจะเป็นส่วนใหญ่ โอเค ก็ได้ไปได้อุ้ยแล้วอยากรู้ว่าเขาแบบจะมีแบบโปรเจกต์ซีรีส์ละครอะไรอย่างงี้ไหมของ MXFRUIT จะมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เออแต่คนที่ตอบไม่รู้มันจะมีถ้าไม่มีก็ตอบไม่มีเลยจริง
ทำไมไม่รู้
ไม่รู้
เอาจริงๆว่านั่งมองนะ5คนแล้วแอบคิดถึงซีรีส์เรื่องหนึ่งบน Netflix Hello Kitty อ่ะ
ชอบมากเลยชอบม
เป็นใครได้บ้างนี่เป็นใครนี่เป็นใคร
คิตตี้
คิตตี้ นี่เป็นคิตตี้
งงเลย
เป็นนางเอกของเรื่องยูริ
character มันได้นะเอาจริงๆอ่ะกับมินโฮ
หนูพูดจริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรองั้นเพื่อนพี่เป็นแด
ไปดูแล้ว
เอายังไม่ดูเหมือนกันเหรอ
เอ้ยไม่ดูเหรอ
งงเลย
ไปดูดิ feel ฮอร์โมนแต่เป็นเวอร์ชันแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยนะเออน่ารักน่ารักคอนเซปต์ทำไมไม่รู้มันเป็นยังไงทำไมถึงกลายเป็นเพลงนี้
คือจริงๆเพลงแรกเราเป็นภาษาอังกฤษใช่เพลงนี้ก็เลยแบบอยากเป็นภาษาไทยก็เปลี่ยน mood บ้างว่าแบบมันสดใสไปแล้วก็เป็นเพลงแบบเศร้าๆคือมันเหมือนแบบ what do I do คือเหมือนเราผ่านแบบเหตุการณ์มาแล้วเราไม่รู้จะทำยังไงแบบเรายังสับสนอยู่ แบบมึนงงสับสนละ
โอเค
แกฉันเชื่อแล้วพูดอะไรแกเป็นวงตลกอะ
แบบเวียนเวียนวนวนงงอะไรแบบนี้
ฉันว่าการที่เอาผ้าผลไม้มาปั่นรวมกันเนี่ยเฮ้ยกินได้ไหมนะมันจะเข้ากันได้ไหมพอดูไปปุ๊บ
ท้องเสียเลย
มันรสชาติดีโอ้แล้วมันมีรสชาติที่แตกต่างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยงงแต่ว่าพอฟังปุ๊บไม่งงนะจ๊ะเพราะจ้า หูที่ว่าเคลือบทองไม่เคลือบเพิ่มค่ะน้ำตาล เคลือบน้ำตาลเลยกำลังฮิต
โอเคโอเคแล้วยังไงนะไอ้ how do I do มันยังไงนะ
What do I do นั่น
ภาษาอังกฤษฉันไม่เก่งอ่ะเธออย่ามาโหฉันได้ไหมคุณครู มิสเตอร์เนี่ย teacher โรเชล เธออย่ามาโหฉันสิ
มิสเตอร์โรเชล มิสเตอร์ลาฟาเอล
เอางี้ไอพูดยังไงนะ What do I do ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวขอแบบสำเนียงเด็ก international ให้พี่ฟังหน่อย
What do I do?
What do I do
Yes.
เป็นไงล่ะทุกคนบอกแล้ว
น่าจะทุกคนน่าจะเห็นกันแล้ว
ยังไง
ไปอยู่กับบนเสาไฟฟ้าภาพโปรโมทออกมา ทำไมถึงปีนไปขึ้นไปแล้ว
ต้องไปรอดูใน MV ไง
รอดู MV ด้วยกันก่อนไหมเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
ใช่ รายการนี้พาเข้าด้อม เธอต้องชวนทุกคนเข้าด้อมก่อนถือว่าวันนี้คนที่มาดูอยู่ตรงนี้คือแบบว่าเขาไม่เคยแบบรู้จักพวกหนูเลย5คนอยากจะคุยอะไรกับพวกเขาบ้างอะไรอย่างงี้
มาเลย
มีชื่อแฟนคลับไหมฮะมีชื่อด้อมไหม
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มี
คิดไม่ออกเลย
มีแฟนคลับคิดให้เยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะใช้อะไรดี
ที่เขาคิดมามีชื่อว่า
มีชื่ออะไรบ้าง
รูดี
พริกเกลือ
ฟุตตี้ฟุตฟิต มิกฟุตฟุต
พริกเกลือเลิศนะ
จูส
จูสอะไรอย่างงี้
จูส
ฝาก MXFRUIT ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆและน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สาวใต้รักจริงไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
พี่จะพาไปร้อง
จะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูป
อุ๊ย ความฮาความชอบคือทุกคนรู้เนื้อเพลงนี้หมด
ร้องบ่อย
อัน knomjean ละ knomjean
ก็ฝากทุกคนนะคะ ก็ติดตาม MXFRUIT ด้วยนะคะ อาจจะแปลกตาไปหน่อย แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามกันค่ะ ก็จะมีเพลงไทยออกมาเรื่อยๆค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเมตตาเอ็นดูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้มีอัดไปถึงกี่เพลงแล้วฮะครบอัลบั้มหรือยังฮะ
10
2 ล้านถามจริงปะเนี่ย
ลบล้านออกไปเหลือแค่2
โรเชลอ่ะมาเธอฝากถึงตาเธอแล้วฝากบ้าง
อ้อนแบบน่ารักน่ารัก
ก็อยากให้ ก็ อยากให้ทุกคนไปฟังเพลงของเรานะคะเราตั้งใจร้องและเต้นมากๆเลยนะคะ เราไม่เต้นหรอเพลงแรกอะก็มา
เราตั้งใจร้องเราตั้งใจเต้น
เต้น
เต้น เต้น dancing you know dancing เราเพิ่งปล่อยเพลงที่2ไปชื่อว่าทำไมไม่รู้ what do I do ก็อยากให้ทุกคนไปชม MV และไปฟังเพลงของเราด้วยค่ะ
ให้เดือนปิดท้ายเดี๋ยวมันยิ่งใหญ่
เดือนจะยิ่งใหญ่
เอาแบบดุดันก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นน่ารัก
รับรองถ้าคุณเข้ามารู้จัก MXFRUIT จะไม่ผิดหวัง
ฝากด้วยนะคะ
อันไหนขอดูเล่นใหญ่ของที่เพื่อนๆปูมาหน่อยสิ สกาวเดือน
ขอแจม
จะไปเวไหนดี
ขอปั่นปั่น
ไม่ค่อยใช่แนวฝากขาย
อย่าให้เสียชื่อชาวอินทผลัมเร็วชาวอินทผลัมรออยู่
ไปไม่เป็นเลยค่ะ
เป็นมักกะลีผลเพิ่งนึกได้เมื่อกี้
อุ้ย
ขอเปลี่ยนจากมังคุดเป็นมักกะลีผลอยู่
เอาตอนนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้เปลี่ยนคอนเซ็ปต์เลย
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มันเป็นแบบว่าคนที่มันเป็นต้นไม้อะเคยดูปะ
มันมาจาก
คือปกติต้นไม้จะออกลูกเป็นผลไม้ใช่ไหมแต่ว่านี่ต้นไม้จะออกลูกเป็นคน เป็นผลเป็นคนอะ
เป็นมักกะลีผล
เออใช่แล้วทำไมถึงรู้จักอะ knomjean
อ้าว
ไทยแท้
ป่าหิมพานต์เนี่ยค่ะ
โอ้ย
เราชอบอ่านอะไรแบบนี้
มาเลยกาวเดือน
ค่ะไปดู MV กันเลยค่ะ
อะไรวะเนี่ย
นี่เลยค่ะ
อ๋อเหรออ่ะวันนี้กลับมากับซิงเกิลที่2ใช่ไหมฮะทำไมไม่รู้ what do I do อ่ะนั้นเราไปดูกันเลยไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
สวยมาก
ยัง
พอมาก
ยัง
เคลือบทอง
วาย
การทำอะไร
อ๋อโอ้โห เสาไฟฟ้า
หนาวไหม
อันนี้กรุงเทพแน่นอน
ไม่มีลมเลยอ่ะวันนั้นนะ
เอาไข่น้ำปั่นเหรอ เอ้า
คนนี้
น้องเขาเป็นพระเอก
บ้านได้แล้ว
เป็นพระเอก MV ทุก MV เลยนะ
เหงาเลย
กินน้ำเยอะๆด้วย
เอาจริงเปิดร้านคือใช่ไหมอุ้ย
oppapech เต้นกับผู้ชาย
ไอ้ฟ้องแม่แน่
อุ้ยสวยมาก
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอินเดอร์เลย
อุ้ย boyfriend
สวยมาก
เราแซ่บนะเนี่ย
ในวันมาม่า
เออ
ใช่ใช่
ไปมาก่อน
เพลงเขาไงเพลงเขาพี่ไป
เอา ผู้ชายหนูเป็นนกเหรอ
เฟตติ้งนี้สวยมากเลยอ่ะ
ประสานกันเหรอท่าน
ผู้ชายมันเลิก เล่นกับใจเราปะ
ใช่
ก็ใช่ผู้ชายเขาขำใส่หนู
โอ้ยกินข้าวบ้างสกาวเดือนเลย กินข้าวบ้างลูก
เออ
แฟนเก่าเหรอ
แฟนเก่าไว้พอให้
เล่นเป็นแฟนเก่า
เป็นแวมไพร์เหรอคือไปอยู่
เออ
รถ
คนต้องทำใจ
คนนี้สวยสุดเลยอ่ะได้อยู่ห้องแอร์คนเดียวเลยอ่ะ อยู่ห้องแอร์คนเดียวเลยอ่ะ
ใช่หัวหนูมัน
จะเป็นแบบนี้เพิ่งเข้า
ว่าเธอชอบลูกค้าเหรอ
แต่ดูตึงแล้วนะตัวปฏิเสธ
เขาเป็นแฟนหนู
ชอบลูกค้า
เธอก็เหมือนกันจ้าแม่
แฟนหนูนอกใจแฟนนอกใจเนี่ย
เอ้า
ใช่
ไม่เขามีอยู่แล้วหรือเปล่าเธอ
มันคือหลายเรื่องราวเนาะ
เออ
อุ้ย
ว้าย business proposal มากทีนี้
คนรู้
อุ้ย inner แบบ
อุ้ย
แล้วอินทราพังของฉันไม่มีคู่บ้างเหรอ เออ สวยอ่ะ
สวยมากเลยนะแบบฝนตกเป็นมุกเลยอ่ะ
Why you cry baby girl
อ๋อทำไมเราไม่รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆถูกปะ
ไม่ก็คือฉันจะทำไงหลังจากนี้แบบรู้สึกชอบ
อุ้ยไม่
โอ้ย
ไม่
อ๋อทำไมเราไม่รู้
ทำไมไม่รู้มันเหมือนแบบทำไมไม่รู้
ไม่ถึงใจเรามันแบบ อกหักแต่เราแบบไม่เป็นต้องแบบ
สลีปเหรอ
เออ
ไม่ มันไม่มีลูกค้า มันเข้าฝนมันตก
อุ้ยเขาเป็นแม่มดหรือเปล่านะมันดู magic อยู่นะ
โอ้ย
ไว้
ไว้เลย
เช็ดน้ำตาอย่างนี้เลยเหรอ เอออุ้ยร้องเก่งสุดเลย
เอ้า เก่งมาก
เป็นเล็บจากแฮมคิงดอมช่วยเก็บภาชนะ เอ้าเฮ้ยเป็นผีเหรอ
เป็นยมทูตเหรอ
เธอเป็นผีเหรอ เอ้า
เฮ้ย
หรือว่าคิดหรือว่าทุกคนหรือทุกคนเป็นแฟนของสกาวเดือนเหรอ
ไม่ใช่
หรือเป็นเพื่อนเหรอหรือว่ายังไง เพื่อนตายอย่างเงี้ยเหรอ
หาตัวตายตัวแทนเนี่ย
มันพาขึ้นไปดูว่าใครจะรอดบ้าง
จริงนะ ถ้าขึ้นไปบนนั้นน่ะ ไม่น่ามีใครรอดลงมาแล้วไปคนเดียวเหรอ
ไปคนเดียวมันไปคนเดียวมันเหงามันก็เลยเรียกเพื่อนให้ไป
อ๋อ
แล้วเพื่อนเก่งเกินอยู่แล้วก็ไม่ตกลงมา
ผมมีเต้นเบา
เออไหล เออ โอ้ ดีดีดี
ฟังเพลงมาแล้วชอบเพลงนะแต่พอมาดู MV แล้วรู้สึกมันอินขึ้นไปอีกอะ MV มันมีความแบบ story แบบ magic magic เบาๆมีความแฟนตาซีด้วยนะยังไง story จริงๆมันมีไหมหรือว่าเดากันได้เลย
คือมันจะมีทั้ง story ที่พี่หลินผู้กำกับอะค่ะเขาวางเอาไว้ปึ้งปึ้งปึ้งแต่ว่าเราเองอะก็ต้องไปทำการบ้านกันมาเอง เพื่อที่ว่าเราจะได้เกิดแรงจูงใจ motif ในการแบบว่าต้องการอะไรจากตัวละครนั้นที่เราเล่น ก็เลยต้องไปทำ background กลับมาเพิ่ม อย่างเช่นไปทำ
แบบเราห้าคนเป็นห้าเรื่องกันหมดเลย
ใช่
พี่ก็ว่าอยู่
เป็น5เรื่องยังไงอะครับ
ของหนูซีนหนูจะเป็นไม่เอาที่ซีนแรกไหมของ knomjean นี่ก่อน
knomjean
สาวอยู่ในบรา อ่ะเปิดไปก่อน
บาร์อ่ะเรางั้นเรามาดูกันทีละซีนไหม
ได้
ไปเรื่อยๆอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
แล้วก็เดือนอะต้องรอเล่าของทุกคนจบก่อน
ใช่ถึง
แล้วเดี๋ยวอธิบาย
ก็คือเปิดมาคืออยู่เศร้าเลยอยู่ความหมดความเศร้า
อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย
feel เหมือนเป็น god ไหมมองแบบมองทุกคนอ่ะ
feeling
อันนี้คือ green screen ไหมฮะที่ตอนถ่ายหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะ
ฮะ
สกรีน green screen
screen
จะเกือบเชื่อเลยนะ
ไม่ถ่าย
แล้วมันเป็นคนนะมันเป็นคนนิ่งอ่ะเวลาพูดอ่ะมันดูน่าเชื่อถือเลยนะจริง
ไม่แล้วมันเนียนไง
ใช่ค่ะ
ตายจิกส้นสูง
ก็จริงนี่ดูดิมันดู
เนียนอยู่นะ
มันดูเนียนจริง
มันดูจริงใช่ไหมก็คือมันจริง
อันนี้คือ message เป็นแบบว่าร้านบาร์เล็กๆย่านแบบสามย่านมิตรทาวน์
ดูโลด้วยนะ
ดี
เฮ้ยฉันชอบเขาอ่ะ
หมายถึง knomjean หมายถึง knomjean ใช่ไหม
ไม่เจ้าผู้ชาย
อ่ะเศร้า
ย้อนไปไกล
ๆมันย้อนได้แค่เดียวลูกแต่ร้านคนขายดีอยู่นะ
คนขายดีเหรอคะ
หมายถึงว่าคนเยอะขายดีขายดี
อ๋อตอบไลน์หน่อย
กลับบ้านได้แล้ว
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนอันนี้คือเป็นเพื่อนกัน
เอาเป็นเพื่อนกัน
ทำไมไม่เห็นแนะนำให้ฉันรู้จักบ้างอยู่วงเดียวกัน
กินน้ำเยอะๆด้วย
ไม่ตอนเนี้ย
DM ไป
บอกผู้ชายมันไอ้นี่อยู่นะมันแก่นอยู่นะบอกให้กินน้ำเยอะๆแต่ว่าไม่กินอะไรนะว่าเหล้าเออ
จริงๆมันเป็นร้านเหล้า
เอาเวลาเหล้าใช่ไหม ซีนนี้สวยนะ
อันนี้ก็จะเป็นเต้น
เราอธิบายของ
ฉันชอบความแบบว่าความที่แบบมันเห็นในเนี้ยเห็น แล้วเราแบบแรกเราคิดว่าเป็นแฟนกันเลยอะเพราะว่าไข่มุกมันเหมือนกันอะไรเงี้ยเออแบบแรกนะแบบแรกเลยนะเอออะยังไงนะ oppapech ซีนนี้
ที่หนูเป็นคนคุยกันที่แบบเราคุยกันมานานแล้วอันนี้หนูสร้าง story ขึ้นมาเอง
อ่า
เพราะจะได้ร้องไห้ได้ง่ายๆแอบเครียดมากค่ะตอนนั้นแต่ร้องไห้ยังไงวะโหตื่นเต้น
อ๋อ
คนคุยก็ลองได้เนาะ
เป็นคนคุยกันแล้วเหมือนแบบซีนหนูมันเป็นเต้นรำเขาก็เหมือนแบบว่าชวนเราเข้าไปเต้นรำนะนี่คือเดทแรกของเราอะไรเงี้ย
activity
ซึ่งหนูคิดว่าวันนั้นเขาต้องบอกขอหนูเป็นแฟนแน่ๆอ่ะที่ไหนได้เขายังไม่พูดอ่ะงั้นเราพูดเองเลย แต่เราอ่ะคิดว่าแบบผลลัพธ์ที่มันได้มาคือเขาต้องแบบเป็นแฟนกับเรา พอคุยกันมาตั้งนานแล้วอ้าวตอบขอโทษเฉยคือหนูอ่ะผิดหวังกับคนคุยใช่ไปเอาเลยไหม
แต่ว่า ฟิตแบบเนี้ยเจ็บใจเจ็บใจกว่าแบบตอนคบกันนานๆแล้วเราเลิกกันเองนะ อันนี้สวยมากซีนเนี้ยซีนนี้สวยมากจริงๆสวยมาก
อันนี้ก็คือเขาอะเป็นแฟนหนู
อ๋อคนนี้แฟนจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
หรือว่าแฟนใน story
ใช่ก็คือเหมือนคบกันมาแบบนานแล้ว แล้วหนูก็ไปทำการบ้านมาเพิ่มแบบคบกันมา10 ปี แล้ววันนั้นอะครบรอบ10 ปี
เธออายุเท่าไหร่เนี่ยในนั้นอะ
ไม่เราสร้างไว้ก่อนเราจะได้อินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อินทผลัม อินทผลัมโอเคเราอินแล้วไงต่อ
แล้วก็เหมือนเราคบมาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยครบรอบ anniversary เขาต้องขอเราแต่งงานแน่ๆมันมีนัยยะมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอาดอกไม้มาให้ แล้วเราก็ดีใจ แต่ว่าเราก็ร้องเพลงอยู่เราเป็นนักร้องเราก็ร้องเพลงอยู่ แล้วเราตาเหลือบไปเห็นปุ๊บเริ่มแซบละเริ่มมือไม้อ่อนแล้วเริ่มไปจับขาอ่อนผู้หญิงแล้ว
เขานอกใจ
นอกใจก็เลยเจ็บเหมือนคนที่เราคิดไว้ว่าเขาเป็นคนอย่างเงี้ยมาตลอดแบบยาวนานอ่ะ
เยคิตตี้
มันสลายไปหมดเลยของโรเชลต่อ
เอาต่อไปโรเชลต่อพี่ไปหรือมาก่อนนะเขาชื่อไปหรือมาก่อนนะ
เขาชื่อพี่ไป
พี่ไปวันมามาก
น่ารักเนาะ
น่ารัก
เนี่ยเพื่อนเหมือนกันเหรอ
Well เขาเป็นแฟนเก่าเชลอะ
Ex boyfriend
แล้วเหมือนแบบเราสนิทกันมากเขาก็เลย
เขาเป็นแฟนเก่า
เป็นแฟนเก่าแต่ว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่หลังเลิก
ได้เหรอ
ได้
เป็นเพื่อนกับแฟนเก่า
ไม่ได้
เป็นไม่ได้ไม่สามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไม่เคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเลย
จริงปะมันคงแล้วแต่คนนะคะมันแล้วแต่ว่า
แล้วแต่ situation ที่เลิกกันยังไง
บางคนก็ไม่เพื่อน
โอเค
ซีเต้
อันนี้สวยมากอันนี้ที่ไหนอะครับที่ไหน
อันนี้สุขุมวิท24
สุขุมวิท
24แถวสตาร์บัคที่ใหญ่ๆอะ
หุย
คิด
หุยอ๋อผู้ชายมันแอล
ไม่คือ
ผู้ชายมันหยอกเหรอ
คือ story คือเหมือนเราแบบเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบเขาก็มาแบบ hang out แบบกับกลุ่มเพื่อนเขาก็คือกลุ่มเพื่อนเราเนี่ยมาเหมือนมาที่ร้านเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เมาแล้วเราก็แบบลองแบบหยอดไปเพราะเราก็แบบชอบเขามาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย เหมือนโตมาด้วยกัน
ขนาดนั้นเลย
ใช่
คิดไปไกล
อันนี้หนูคิดเอง
ต้องคิดว่าเราแบบ
คิดลึกมากเพราะไม่งั้นเราจะไม่อินเราจะไม่เชื่อ
เข้าใจ feel อันนี้10 ปีเออจริงๆแต่มันอย่างนี้จริงๆเวลาเล่นละครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องคิดไปถึง background บางคนเคยคุยเขาบอกว่าขนาดแบบว่าหายใจตอนนี้ก่อนที่จะมาร้านนี้ยก weight มาก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออจะมีแบบนี้ใช่ไหมเอออ่ะแล้วหนูทำอะไรก่อนก่อนมาร้าน ไปซื้อขนมอะไรมาก่อน
ก็ยืนอยู่ข้างเซ็ต
เอา
ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โห
แล้วก็ยืน
ข้างเซ็ต
ยืนดูเขาจัดฉากอยู่แล้วก็
เออโอเคแล้วไงต่อขนมจีนลูกสาว
คือหนูก็เหมือนเป็นเจ้าของร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กะคิดว่าเขาก็น่าจะมองมากลุ่มๆแล้วเราก็แอบชอบเขามานานมาก เหมือนเขาเป็นเพื่อนแล้วก็เป็น safe zone ของเราเราก็เลยแบบ ลองหยอดหยอดๆไป ก็แป๊ก
ผู้ชายตอบฮ่า
ผู้ชายขำใส่ เคยโดนผู้ชายขำใส่
จริงเหรอเคยโดนเหรอ
มันก็ทำตัวไม่ถูกถูกไหมเออใช่
มันก็ทำไมไม่รู้ว่าด้วยดู
เอานี่ ex นี่ไง ex boyfriend อันนี้แปลใครเก่งภาษาอังกฤษแปลพี่หน่อยลูก
ก็อันนี้เขาเขียนว่า Happy Birthday Rochelle ขอให้มีแฟนใหม่จาก
ฮะ
จากแฟนเก่าของที่ดีที่สุดของ you
เป็นแฟนเก่าที่มาอวยพรให้เราไปมีแฟนใหม่
ใช่อะไรเนี่ย ไม่เคย
งงนะ
ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
เหมือนมาอวยพรเพราะว่าเขาเองก็น่าจะมีใหม่แล้วนะ
อะไรอะไรแบบนั้น แต่ว่า
โอ้อย่างนี้นี่เอง
นั่นแหละ
พยายามให้มีสาระ
แต่เราไม่ลืมไง เรายังคิดอยู่
แต่เชลคิดแบบความสัมพันธ์ของเราคือ เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลยอะแล้วโตมาด้วยกันแล้วก็จากเพื่อนสนิทมาเป็นแฟน ก็เลยตอนเลิกกันก็ยังแบบคบกันเป็นเพื่อนอยู่เพราะมันสนิทแบบเนี้ยที่เชลคิดนะคะ
สนิทแบบเนี้ย
คืออะไรแบบเนี้ยคืออะไรฮะ
แบบ forever
Y2K
เป็น Y2K Eve ด้วยนะ Y2K Eve
เด็กๆ
เออ
รักนะ
forever
อ๋อนี่ forever
forever
อ๋อ เป็น forever
เหมือนตัว infinity อะค่ะ forever
อ๋อครับ
infinity
โอเคเข้าใจได้ <laughs> ไปต่อไปต่อแต่เนี้ย
ไม่ได้น้องสาวขอผู้ชายเป็นแฟน
mood เธอดีมากเลยนะ
ผู้ชายเริ่มแบบเปลี่ยนผ่าน
อันนี้สวยจริงเซตแบบสวยมาก เซตสวยจริงเนาะเซตสวยมากเลยอ่ะ
ชอบตอนร้องไห้อะ
ร้องจริงมาก
จริงเหรอ
หมดเลยอะ
ก็ร้องจริงหมดเลยใช่ไหม
ร้องจริงหมดเลยค่ะ
นานมาก 5 ชั่วโมง
ร้องคนละแบบ4-5 ชั่วโมงเลยอะ
ว้าว
อุ๊ยหายใจแรงหายใจแรง
แต่มันก็ถ้าพอรู้ว่าเป็นแฟนแล้วแบบมันอยากจะถ้าเป็นฉันฉันจะตะโกนออกไมค์เลย
โอ๊ยชีวิตจริงหนูก็เป็นอย่างนั้นนะคะหนูก็ไม่ได้มานั่งร้องไห้แบบนี้หรอก
เออ
ลงเลยอะ
รบกวนลูกค้าไปจีบกันข้างนอกนะคะ
ว้าว ได้ อันนี้สวยจริง
ถ้าสังเกตอะทุกคนจะมี element ความการระเบิดหรือการพังสลายของแต่ละอย่างไม่เหมือนกันอย่างเช่น ของเพชรจะเป็นสร้อย
ไข่มุก
ร่วงลงมาเป็นฝน
นี่เป็นดอกไม้
นี่จะเป็นเทียนเป่าเทียนวันเกิดปุ๊บพระอาทิตย์
ดับ
เป็นกลางคืนของหนูจะเป็นระเบิดดอกไม้นี่ก็จะเป็นแก้วน้ำตกแล้วฝนตก
เอาเหรอ
ก็จะเป็น
โปรยกระดาษ
ถ้าหนึ่งคิดว่ามันเป็นดู magic อะมีความ magic เบาๆละ
ใช่ใช่
เป็นเหมือนแบบความระเบิดของอารมณ์
ระเบิดของอารมณ์
เราเจอ moment นั้นที่มันแบบฟุบตัวเราแบบ หล่นลงไปอะ
ใช่ มันเป็นความเขาเรียกอะไรช็อกอะแบบปุ๊บทันทีเลย
เออ
เลิศนานแล้วมันเป็นฝนออกมาแล้วก็ต้องเม็ด
สวยนะ
ใช่
ไม่น่าเชื่อ ว่าเธอจะร้องไห้โรเชล แก้วตกฝนตก
และแก้วไม่
และแก้วต้องไม่แตกด้วย เป็นแก้วพลาสติก
แก้วโคเท
นั่งยังไงอะ นั่งยังไงให้ไม่หล่นอะ
มันเจ็บก้นมากเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่หล่นไม่เท่าไหร่ไม่ช็อต
นี่ของเชลเป่าเทียนแล้วก็
เลิศอันนี้สวย
แล้วนี่ก็จะ
ฉันชอบชิ้นที่ทิชชู่แบบลอยบินเป็นนกอะ
ค่อยไปเช็ดนะ
คือโปรยทิชชู่
ไปเช็ดทีละคน
มาเช็ดเพื่อน
โอ้เดือนเช็ดไม่ละเอียดเลยนะเนี่ยดูดิเพชรยังไม่
ยังเปียกอยู่เลย
หรือเป็นแบบสตรอเบอรี่คนเศร้า อ๋อนี่ไงเสาคนเศร้า
ศาลาคนเศร้า
เออเป็นเสาคนเศร้า เป็นตัวแทนของคนที่ไปปลอบเหรอ หรือว่ายังไงนะใช่ไหมต้นพี่ที่แบบ
เอ้ยเดือน
อะไรอย่างงี้
อธิบายเลยไหม
ได้
อะยังไงยังไงเดือน
อธิบายเลยก็ได้
หนูเปิดมาก็คือหนูนั่งอยู่บนเสาไฟฟ้า ก็คือเหมือนแบบมองดูเพื่อนที่แบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าแบบเพื่อนเจ็บปวดกัน
แต่เธอตายไปแล้วถูกไหมอันนี้
ใช่
ขอตายไปแล้ว
เป็นกุ๊กกูคือเพื่อนเศร้าแต่ว่าเราไม่สามารถแบบไปอยู่ข้างๆคอยปลอบได้ อันนี้เป็นความแบบความเจ็บปวดของหนู หนูอะเจ็บปวดให้สี่คนนี้ แต่สี่คนนี้เจ็บปวดให้ผู้ชาย
จิกหัว
ไม่เห็นความหวังดีของเพื่อน
เป็นตัวแทน
ก็เลยตอนสุดท้ายก็ไปอยู่ด้วยแล้ว
ลากไปอยู่บนเสาไฟฟ้าด้วยกัน
ตอนสุดท้าย
โอเค
ช็อตเหมือนกัน
เดี๋ยวเรามาฟังน้องๆ MXFRUIT นะฮะ ร้องสด ซิงเกิลล่าสุดของพวกเขากันไปทุกคน
What do I do? What do I do? ก็อยากยิ้มให้เธอตอนที่เจอแต่ว่าทำไมไม่รู้ What do I do? แค่มองเธอไม่เท่าไรเพียงแค่นั้นน้ำตามันก็ไหล What do I do? เจ็บทุกครั้งที่เจอหรือต้องทำใจให้ฉัน without you. What do I do? บอกที่ฉันต้องทำไงให้เธอนั้นไม่หายไป
ว้าว
และนี่คือ Amazing Thailand ผลไม้ไทยมันดีอย่างนี้นี่เอง
ขอส่งต่อให้แบบทุกคนได้ฟังได้ชิมกันนะคะ
ต้องกลับมากินกลับมาเที่ยว
โอท็อปโอท็อป
ที่เมืองไทยนะแล้วก็จะรู้สึกถึงความชะดา เพราะนี่คือ MXFRUIT ครับผม ขอบคุณน้องๆ MXFRUIT ด้วยที่วันนี้มาแชร์โอ้ยดีๆให้พี่ฟังกันนะครับ ติดตามหนูๆได้ที่ไหนกันบ้างนะ
Instagram ของพวกเรา mxfruit_llylab นะคะ แล้วก็ไปฟังเพลงของเราได้ที่ทุก streaming platform ค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามช่อง YouTube ของพวกเราด้วย เพราะว่ามีทั้งรายการโชว์ มี vlog มีไลฟ์สไตล์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือช่อง MXFRUIT ค่ะ ส่วนช่องเพลงต่างๆ ของเราก็จะเป็นช่อง Tada Labels ค่ะ
เดี๋ยวน้องๆจะมา join content กับเราอีกหนึ่งคอนเทนต์ด้วยนะครับทุกคนกับคอนเทนต์ของรับสายผมหน่อย ใครที่อยากดูน้องๆเล่นเกมกันบอกเลยว่าม่วนแน่นอน ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ